เอาละครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่หนึ่ง reaction มาเรียบร้อยแล้วเพลงช้าๆที่เรารอคอยจากน้องโมกับ DoubleBam X การเพลงนี้ประกอบละครใจซ่อนรักเพลงที่ชื่อว่าไม่บอกก็รู้ว่ารักจะเป็นอย่างไร ไป รอมานานแล้วแม่จ๋าพร้อมแล้วเชิญครับ ดูได้ที่ช่องสามนะหนังเรื่องนี้ ขึ้นมาแบบ พลิ้วเลย
จ้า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 
เสียงใครนะชาร์จชาดาวนะไม่รู้ เป็นเสียงวอกกี้ทอกกี้เล็กๆ
จ้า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 
ไม่แน่ใจว่าเสียงน้องโมหรือเสียงน้องแบมคล้ายๆกันด้วยตอนที่ร้องมาก่อนก็เนื้อเสียงใกล้กันมาก ทุกวันนี้
ได้โปรดอย่าปล่อยมือจากฉันไป ไม่ว่าเรื่องใดขอให้อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่เสียงน้องโมนี่เสียงน้องแบมใช่ไหมตรงนี้ ผมบอกก่อนเลยว่า เอ็ม วี อาจจะเป็นภาพจากละครประกอบผมไม่แน่ใจว่ามีให้เราเห็นน้องโมไหมหรือว่าน้อง DoubleBam หรือเปล่า จะเป็นอย่างไรไม่รู้ไปกัน
มีเธอแล้วมัน
นี่ไงไม่ใช่เสียงน้องโมเสียงแบม
ดูอุ่นใจ ไม่หวั่นไหวเหมือนทุกๆที
เพลงเพราะดีนะ
เธอคือความรักดีๆที่ฉันไม่เคยพบเจอ
แบบฟังแบบไม่ต้องฟังท่อนที่น้องโมจะขึ้นมาร้องเลย คือเพลงถูกแต่งขึ้นมาแบบ อมยิ้มหน่อยๆหวานๆแล้วลองคิดว่าน้องโมร้องท่อนเมื่อกี้คือร้องได้เลย เพราะเพราะเสียงเพราะๆจากน้องแบมด้วยเมื่อกี้ดีมากพอแล้ว
จะจับมือเธออย่างนี้เรื่อยไป จับมือไว้นะอย่าปล่อย ขอแค่มั่นใจฉันมีเธอเสมอ และฉันจะมีแต่เธอเท่านั้น กี่ขวากน้ำก็จะฝ่าไป
ใช่เลยอ่ะ ฝ่าไป แบบ คือดี
เหนื่อยแค่ไหนที่เราต้องเจอ อยากบอกว่าฉันรักเธอ
ประสานเสียง
รักเธอหมดหัวใจ ไม่
ร้องดีอ่ะ
บอกสักคำก็รู้
วันหกอ่ะ
ว่าเธอรักเท่าไรสิ่งที่กระทำมันบอกฉันได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้เรื่อยไปเหนื่อยแค่ไหน ใจก็พร้อมฝันฝ่าได้เห็นสายตาของคนที่รัก นี้ก็สุขหัวใจ
เป็นเพลงที่แบบ ฟังครั้งแรกคือเพราะเลยเพราะแบบอบอุ่นอะ คือไม่ต้องฟังจนจบยังรู้เลยว่ามันมีความอบอุ่นใจ มีความห่วงใยอยู่ใน เสียงน้องที่ร้องออกมาถ่ายทอดอารมณ์กันได้ดีมาก น้องแบมน้องโมร้องเข้ากันมากๆเลยอะคือยังไม่ได้ฟังจนจบนะแค่ช่วงแรกของเพลง เนื้อร้องอบอุ่นมาก วิธีการสื่ออารมณ์น้องๆก็ร้องได้แบบ มีความขอบคุณนะ ที่ดูแลกันขอบคุณนะที่รักกันอะไรเงี้ย มีความสุขอบอุ่นใจ อบอุ่นหัวใจอะไรเงี้ยเฮ้ยมันส่ง
สิ่งหนึ่งที่เรามีให้กัน
ถ่ายทอดออกมาแบบนั้นเลย
ให้เสมอไม่เคยเปลี่ยน ก็คือความผูกพันมากยิ่งกว่าสิ่งใด หากวันไหนเราต้องจากกัน
อบอุ่นมากแม่มันมีความยุกยิกในหัวใจสูงๆเลยทีเดียว
ความรักนั้นจะไม่จางไป ยังคงมีรักในใจเก็บไว้ไปนานเท่านานไม่
คือเขาประสานเสียงกันได้เหมาะตั้งแต่ตอนที่ cover ที่แล้วแล้วอะ แล้วเขาเลือกที่จะมาร้องเพลงประกอบละครใจซ่อนรักกันอีกรอบหนึ่งเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่ perfect มากเลยอะ ผมบอกเลยแบบ หูเคลือบทองแบบอ่อนโยน
บอกสักคำก็รู้
เพลงดีด้วย
ว่าเธอรักเท่าไรสิ่งที่กระทำมันบอกฉันได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้เรื่อยไปเหนื่อยแค่ไหน ใจก็พร้อมฝัน
เสียงเล็กๆเสียงเล็กๆทั้งคู่อะคือเข้ากันมาก เป็นคู่ที่แบบเอามาร้อง ด้วยกันแบบเข้ามากๆดีมาก
ได้เห็นสายตาของคนที่รักเท่านี้ก็สุขหัวใจ เธอคือ
ได้เห็นสายตาของคนที่รักเท่านี้ก็สุขหัวใจ
พลังให้ฉันนั้นก้าวไปท่ามกลางพายุโหมใส่ รักเธอไปจนตาย
ท่อนเมื่อกี้น้องโมเป็นท่อนร้องหลัก น้องแบมเป็นคอรัสอืม
ไม่บอกสักคำก็เข้าใจสิ่งที่กระทำมันบอกฉันได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้เรื่อยไปเหนื่อยแค่ไหน ใจก็พร้อมฝันฝ่า
ติดหูเลยฮะ ฟังครั้งแรกนะผมบอกก่อนเลยว่าติดหูเลย อบอุ่นหัวใจมากๆมีความรู้สึกที่น้องสื่อกันแบบออกมาทางเสียงร้องได้ดีมากเสียงเล็กๆเสียงแบบ
ได้เห็นสายตาของคนที่รักเท่านี้ก็ หัวใจ อยากบอกว่าฉันรักเธอไม่ขอรักใครผู้ใด อยากบอกว่าฉันรักเธอและรักทุกลม
หายใจ
หายใจ
เมื่อกี้แบบไม่ได้ดูเนื้อข้างล่างนะผมเดาว่าหายใจแน่นอน แล้วก็ฟื้น แล้วก็จูบกันเดา ไหม ร้องไห้จบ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  โอเคจบไปแล้ว จบไปแล้วสำหรับ เพลงใหม่ล่าสุดต้องบอกว่าเป็นเพลงช้าเลย ต้องบอกว่าเป็นเพลงช้าเพลงคู่เลย ของน้องโมและ DoubleBam X กันนะครับประกอบละครใจซ่อนรักเพลงชื่อว่าไม่บอกก็รู้ว่ารักอย่าลืมไปดูต้องบอกก่อน ต้องให้เครดิตกับ เขาเรียกว่าแหล่งที่มาก่อน ซี เอช สาม Thailand Music นะครับ ไปฟังได้ไปปั่นวิวให้น้องกันได้ใครรักน้องโมใครรัก DoubleBam นี่เลยผมเอามาจากตรงนี้ YouTube Channel เขานะครับ ซี เอช สาม Thailand Music search เข้าไปหรือไม่ก็ search คำว่าไม่บอกก็รู้ว่ารัก เดี๋ยวก็ขึ้นมาที่ตรงนี้แหละนะครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับการดูครั้งแรก เอ็ม วี ครั้งแรกฟังครั้งแรกสำหรับผมเลยผมบอกเลยว่าเพลงเนี่ย เรื่องเพลงก่อนเลยคือแบบเขาเลือก คนที่มาร้องด้วยกัน เหมาะมากเสียงเล็กๆเหมือนน้องเลย ครั้งที่แล้วก็หูเคลือบทองกันไปทีแล้วครั้งนี้เคลือบทองหนักเลย เป็นเพลงที่มี skill การร้องเส้นเสียงแบบเล็กๆอ่ะ แผ่วเสียงร้องสูงแบบ head tone แบบเล็กๆแล้วน้องทำได้ดีกันทั้งทั้งคู่เลยอ่ะ ร้องเพราะเนื้อเพลงดี ถ่ายทอดอารมณ์กันออกมาได้ดีมาก มีความอบอุ่นความรักความห่วงใยกันอยู่ในเนื้อเพลง อยู่ในอารมณ์ที่ร้องออกมาด้วยคือเข้าถึงมากๆเป็นเพลงที่ดีมากเพลงหนึ่งเลย ไม่รู้จะติอะไร เอ็ม วี ก็มันเป็นเพลงเป็นภาพจากภาพยนตร์จากหนังอะเนาะ ใจซ่อนรัก แต่พูดถึงภาคของน้องโมกับการร้องเพลงกับ DoubleBam เนี่ยมันออกมาดีมากเพราะ ร้องออกมาสื่อความหมายได้ดีมากๆผม แอบดูเนื้อเพลงตามไปด้วย คือน้องร้องดีมากๆทั้งคู่ต้องบอกว่าไม่ได้มีใครด้อยกว่ากันเลยจะบอกว่าโมดีกว่าก็ไม่ใช่ DoubleBam ดีกว่าก็ไม่ใช่ ผมพูดได้ตรงนี้เลยว่าดีทั้งคู่ และเหมาะมาก ขึ้นเพลงมา ท่อนฮุกท่อนอะไร ลงตัวและน้องๆสื่ออารมณ์ก็ได้ดีประมาณนี้เลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ฝากเพลงใจซ่อนรักเอ้ยไม่ใช่ดิฝากเพลงไม่บอกก็รู้ว่ารัก จาก เขาเรียกว่าละครใจซ่อนรักเนาะอืม กันไว้ด้วยปั่นวิวด้วย ผมรอ master เดี๋ยวน้องโมต้องมาร้องแบบเดี่ยวๆให้ฟังแน่นอน ไปหารอดูกันได้ เจอกันใหม่ ฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วย ไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็คือออกมาดีมาก ผมไม่รู้จะพูดอะไรก็คือมัน การถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงนี้มันอ่อนโยนอ่อนหวานอบอุ่น รู้สึกมีความห่วงใยอยู่ในเพลง และน้องๆสื่ออารมณ์กันแบบอบอุ่นอ่ะ มันดีมากเลยอ่ะ ประมาณนี้แหละไม่ต้องพูดอะไรเยอะคือชอบมากเลย ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วดีมากจริงๆ